ก็มาดูหมูออกลูกกันนะคะ
นี่นี่นี่
วันนี้ยายยายเลี้ยงหมูยายหมูออกลูกค่ะ
มีตัวเงี้ยบ่
โอ้ย
เอา
โตอย่าไปเล่นน้ำ
กระดาอยู่ได้อล่ะหนึ่ง
โน่นโน่น
เอาในตัดเล็บบ่หงเอ้ยตัดแขวบ่วะ
โอ้ยคุณก็ตัดสิโอ้ยแม่อุ้มบ่แข็ง
ตัวไหนออกก่อน
จักแล้ว
นี่แม่มันข้านมานี่ตัวหนึ่ง
เอาเยนามามามันได้สามตัวบ่แห้ง
นี่ นี่นี่
โอ้แสดงว่าอีดำออกก่อนตัวนั้น
นี่นี่
ลูกตัวใด
อ่ากูได้ลูกมันสามตัว
โอ้ลูกอีดำ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพ่อหมูเฒ่ามันบ่กินเฮียจะยุ่น
เจ้ากันนั่นบ่มาสังเกตเนาะบ่เบิ่งเนาะ
ไอ้เบิ่งยังมื้อเช้าหมูก็บ่กินน้ำพะนะหมูตัวนี้
เจ้า
เออ มันได้ดอกเป็นหยังดอกเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาให้ยายเข้าไปก่อน
มันออกตัวตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอคลอดจะเข้าไปแล้วค่ะ คุณยายคุณยายเป็นหมอคำหมัน หมอทำคลอด ไม่ใช่หมอทำหมัน
ตัวนี้ยายแม่มันนอนออกอยู่พี่อยู่ มันมัน
อันมันเขาก็เลี้ยวเบิ่งอยู่ดิเอามาคือเดียดหีหมูแท้พะนะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้ตะมาดูนี่กับคุณยายเนี่ยไม่หันมาให้บักลาบังเนี่ย
เอาไปย่างดอกลูกเอ้ยเทศให้ไม่เทศให้
อืมอุ๊ยตัวพุ่นจนว่าแข็งแล้ว
ซุ่มซุ่มดังๆน่ะคือออกก่อนหมู่กับดำ
อืม นี่ไงเห็นยังเอาคือเปอร์เซ็นต์ดอกมันหมด
หมด
เช็ดตะดังเตะ อืม
มันแห้งเลย
ตัวใหญ่ไหม
สองตัว
ตัวห้าตัวแล้วลูกมันออกห้าตัวแล้วเนี่ย
สองตัว สองตัว
สองตัว
เออ
ในสองตัวอยู่สูงสองตัว
<laughs>
อืม
มื้อเช้ามันมันคือบ่กินอันเนี้ยพะนะตัวนี้
มามาเก็บไว้ของยาย
มันน่ะยืน
อาจจะใส่ไหมตาจะใส่ไหม
ทางก็บ่กิน
อ้าว
อ่ะไม่ใส่ก็เอา
ที่ขาข้างที่มันนึงมันเงือด
ไอ้ตัวไก่
มันอัน
มันร้อนเอาไว้ก่อนเอาตัวไม่ใส่ก็วางไว้ตรงนี้ ไม่ไม่เอาวางไว้
เอา มีตาเล็บก็บอกมา
ไปเอาไม้ตัว
มีกระตามีบ่เนี่ย
เศษปากมัน
อันอันอันสินอนลงอันอันย่านเตียงเตียงลูกอัน เอาปากอัน
ดุดออกแต่
มือลูกนี้
เออ
ไก่เลย
เออมันเฮ็ดเป็นอยู่แม่นบ่
มันไก่เลย
ย่านเตียงลูกมัน มันก็มันจักความอยู่เลย
มันไก่เลย
หนูยายเนี่ยเอาไปเป็นพันตัวนั้นแล้วก็นี่ <laughs> นี่แม่ตัวนี้แม่นี่นี่ตัวนี้
อ๋อแม่นเนาะ
เออ <laughs> หางกิกกิกเออ
เอาว่าแม่น
อืม
จังไดล่ะมันหมดแล้วบ่
มันเบิดและติยายยุ่น
จังว่า
อืม
ออกเอาออกเอาแล้วมันหมดแล้วบ่
แล้วพอทันเลยมาไม่ทันเลย <laughs>
ไปวนมาหนึ่งสามตัวแล้วว่าท่าน
อืม
มายังเลยได้หาตัวเลย ไปมา
หมดแล้วมั้งว่าซั่น
ก็จังว่ามัน
เออ
มันมันพันเจ็บออกเจ็บอีกคน
เจ๊บ่มีตะเล็บมีบ่ยายยุ่น
คือห่างแต่ตัวนี้
จะทำอะไร
แต่สิตัดแขว
อุ้มทำไมล่ะลูก
น่ากะกะกะกระจุงเหรอ
เอ้ยนี่เรายืนตรงนี้ไม่ต้องไป
ย่านเนี้ยมันหมุนออก
เดี๋ยวหมูใหญ่จะหมวกเหยียบหมูเล็ก หมูใหญ่ต้องอยู่ตรงนี้
หมูใหญ่อย่าเพิ่งมานะหมูใหญ่นะ เดี๋ยว
จะเข้าไปทำไมยายเข้าไปคนเดียวก็พอ รออยู่นี่เด็กรออยู่นี่
เดี๋ยวหมูมันจะกัด
ตัวเองทำเป็นอยู่เหรอ
ตากูก็ยังบ่ดี
หมูมันจะกัดตูดนะ
อุ้มอุ้ม <laughs> ยังไห้ว่าน้ำตาคือติกจิก
อืมเพิ่นให้ อัน
<laughs>
อัน
อ้ายอันไปเบิ่งช้างนำเขา
ตัดเล็บมันหมูนั่นตัดตัดตัดมันเล็บมันปากหมูนั่นมันแม่งตัดให้นั่นว่าสิว่าอยู่ดอกบ่ทราบว่าสิขาดอันไหนขาดตัดโดยได้ยุ่น
เขาบ่ได้มา ถ้าเขียวมัน
อืมบ่ทราบว่าสิการขาดเรากัดตัดโลด
นี่นังโกเด็ก
เราต้องตัดแค่น้อยๆออก
ตากะกะนังโกเด็กมากเลย
ตัดหลายมันก็บ่ดี
นังโกเด็ก
เรียบจุ่มไว้แม่ไป
ดูดินังกล่องกลัวเลย
จุ่มแล้วล้างหวดหมดแล้วนะ
บ่จุ่มทำนี่ไว้
มือแม่แม่คือบ่ล้าง
บ่บ่บ่นี่เลย
แล้วนังขยับ
จุ่มทำนี่ไว้บ่ซั่นดอก
บ่แล้วบ่ได้จุ่ม
นั่ง
กูไปซื้อมีดโกนก็นอนอยู่เต้บุ
เอานะมันตัวนั้นอย่าฟ้าวตัดคือบ่ตัดตัวมันยังแข็งๆก่อน
ตอนนี้กูตัดได้เบิด
แต่
ตัวมันออกก่อนมันสิแข็ง
อืม
บ่อันมันบ่ยากดอกว่าแต่มันนั่นดี
ว่าแต่มันออกมาติ
อืม
อันข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยข้อยก็นึกว่า
แล้วค่อยว่าหมูนี่มันได้ตัดเขียวบ่สิได้เลย
เกี่ยวตัดอยู่เดะล่ะเขาเจ้าตัดอยู่
มันบ่หมูน้อยเฮานี่แหละเขียวก็แหลมแหลม
ก็ตัดคือเก่าตัดใส่
ตากูก็ยังบ่เห็นห่วง
ตัดน้อยๆแหลมๆเว้ยบ่เคยตัดบ่กล้าตัด
แม่มาตัดให้แม่ในเปียง
ตัดน้อยๆบ่ต้องตัดหลายพอแหลมๆ
เอาว่าว่ามันมันอันบ่หมดแล้วติโดนเถอะโอ้ยยืนอยู่นี่ก็เห็นลูก
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่เห็นห่วงปานนี้
บ่เห็นก็บ่ตัดล่ะแม่เอ้ย
มันอันมันลูกนมมันบาดด้วยแก้
อ้าวบาดจั่งใดล่ะ <laughs>
มันอันดูดมันมันกัดนมแม่มัน
กันว่าแม่มันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสี่ตัวค่ะ
อืมมันจะควบมาลูกมันนมสิแล้วเนาะเดี๋ยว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 ตาก็บ่เห็นหงว่าตา
ใช่ล่ะอันอัน
ห้าตัวนะคะออกห้าตัวค่ะ
แก้วซี่มัน
อืม ตัดปาก ระวังตัดปากหมูล่ะ <laughs> ตัดปากหมูซะแล้ว <laughs>
ตัดบ่ตัดแล้วบ่เห็นหงไหม
อืม
บ้านนี้ก็ตัดบ่เตียงก็เป็นแก้วแหลมๆกับปักแม่เด้บัดนี้ไม่ต้องร้องเลย
<laughs>
เอานี่บ่ถือแก้วกันก็งับปากงับ